วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องเดินทางค่ะทุกคนเดินทางไปหยัง
เดิน
ไปหาการหางานทำค่ะ งานอีหยังมันเป็นแต่ได้เงินอยู่บ่ ไม่ได้เงินค่ะ แต่ได้กินค่ะ มันบ่ได้เงินก็บ่ต้องไปเฮ็ดดอกเฮ็ดแนวที่มันได้เงินพู้น เอ้า อีฉันสิไปเฮ็ดได้จั่งใดคะ ก็อีฉันบอกว่าอีฉันเลี้ยงลูกค่ะ เอาเอาสิถาเบิ่งว่างานอีหยังมันเป็นตาสิแต๊กอยู่บ่
ค่ะ ค่ะ
งานที่ที่ฉันจะไปในวันนี้เป็นงานฟรีถ้าผลผลิตฉันออกเมื่อไหร่อย่ามาขอฉันสเต็กนะคะ
แต่
ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ด้วยงานฟรีวันนี้ดิฉันก็จะเข้าป่าค่ะ เข้าป่าไปไหนตามรถคันหน้าไปค่ะ เขาจะพาฉันไปหาใบกามปู ใบเงิน ใบทอง ที่ทุกวันนี้คนต้องการและตามหาเยอะมาก ก็จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ มันคือเรื่องจริง คือแถวบ้านของนาน่ะ เมื่อก่อนนู้นนานมาแล้ว แถวหมู่บ้านของเรามีใบก้ามปูเยอะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ตัดทิ้งตามเขาเรียกว่าหัวไฮหัวหน้า ตามหนทางตามข้างทางอะเนาะ ด้วยอาจจะกีดขวางการสัญจรของรถ หรือกีดขวางทำให้ต้นข้าวอาจจะบ่งามเพราะมันโฮมเกินไปเนาะ แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาในปัจจุบันคือใบก้ามปูเป็นที่นิยมมากในการเอามาหมักดินค่ะทุกคน เออเออแต่ในภาพไม่ใช่ใบก้ามปูนะคะ มันคือลูกตาลสุก ซึ่งนาไม่ได้เอาไปทำขนมอะไร แต่ว่านาเอาไปดมค่ะทุกคน มันดมแล้วมันชื่นใจ มันทำให้นาอยากอาหาร
ส่วน
ดอกแดงๆส้มๆ อันที่เห็นนั้นไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ นาเห็นมันสวยดีนะก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูค่ะ คือตรงที่นาไปเก็บลูกตาลนั้นไม่มีค่ะ ใบก้ามปูไม่รู้ไปไหนหมดค่ะทุกคน แต่มันมีต้นก้ามปูนะ แล้วก็พวกเราก็แบบว่าตะเวนกันไปทุกที่ คันข้างหน้าคือใครนะคะ ลืมแนะนำค่ะ คันข้างหน้าเป็นพี่เขยแล้วก็พี่สาวของนาเองค่ะ อันนี้เราสามารถรวมแก๊งเป็นแก๊งสามชาติได้เลยนะคะ คือตอนนี้ไปไหนก็ไปกันไปด้วยกันไปตลอดค่ะ ถ้าไปหาใบก้ามปูไปหาเห็ดไปหาหมากไม้ของปลาไปน้ำกันเบิดค่ะ อ้อลืมบอกค่ะ บริเวณที่นาไปหานั่นก็คือ พวกบ้านเราเนี่ยแถวๆนี้เขาเรียกว่าเอ่อห้วยโคกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน พวกนาก็ไปหาตามบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่คิดว่าน่าจะยังเหลืออยู่ก็นั่งรถกันจนตูดเปื่อยนะคะ
ก็
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ใบไม้เขาอาจจะยุ่ยจะเปื่อยง่ายเนาะ คือเมื่อก่อนเนี่ยนามานั่งคิดๆดูอ่ะ คือแทบจะไม่มีใครเขาสนใจใบก้ามปูเลย มันกองอยู่ตรงไหนมันก็กองอยู่อย่างนั้นเลยทุกคน ไม่มีใครหยิบใครจับทุกวันนี้ไปเอาไม่ได้นะคะ เจ้าของไร่เจ้าของนาก็ห่วงเด้ เออหมองที่เคยเขาเจ้าบอกว่าเป็นสาธารณะคนให้เอาอะไรงี้นู่นนี่นั่น ทุกวันนี้ไปเอาบ่ได้นะคะ เขาจองกันแล้ว
นี่ค่ะ
นี่เป็นที่เดียวค่ะที่นาได้ใบก้ามปูมา ก็เป็นที่ที่แบบไม่ไกลบ้านเลยนะ แต่ว่าที่ที่นาไปตอนแรกๆนั่นก็คืออ้อมค่ะ อ้อมโคกสะก้อนเออจังกลับมามองที่เฮาเคยเอา ก็ตรงนี้ถ้าดูเพลินๆนะคะ ไม่มีไม่มีจริงๆ เราต้องลงไปเอาข้างๆห้วยนะคะ มันเป็นแบบว่าปูนอ่ะทุกคนเขาทำตรงเขาเรียกว่าอะไร คือเป็นคอสะพานเหรอ มันไหลลงไปข้างล่าง ซึ่งมันรกมาก มันมีต้นไม้ปกอยู่ แล้วก็ไม่มีใครเห็นเลยก็คันซาเล้งคันนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรานะคะ เพื่อนสาวของนายเอง พอดีพวกนาพี่สาวแล้วก็พี่เขยเห็นว่าโอ้มันมีใบก้ามปูตรงนั้นตรงนี้แล้วดินดีมากดินดำดินสวยมากเราก็เลยคิดถึงเพื่อนก็เลยแบบโทรหาเพื่อนเนาะให้เพื่อนมาเอาแน่ค่ะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆแต่นาถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับนาค่ะขอฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ